ที่มาของคำคิดว่าจะตอบได้ไหมครับเรื่องที่มาของคำ
ที่มาของค ตอบได้ครับได้
นี่ได้อ้าวอ้าวน้องเจมเป็นอะไรครับทำหน้าแบบนี้
คือน้องเจมทำโทรศัพท์ของคุณพ่อตกน้ำอะครับ แล้วคุณพ่อเพิ่งซื้อมาเองอะครับ
โอ้โหเซ็งเลย
ใช่ครับ
ท่าทางคงเซ็งมากถ้าอย่างนั้นครูทอมขอเอามาถามเป็นคำถามแก้เซ็งครับเออคำว่าเซ็งนั้นมีที่มาเกี่ยวข้องกับอะไร
ระหว่างอาหารหรืออากาศครับ
สิบห้าวินาทีจับเวลา
จับเวลา อากาศเหรอ
อาหาร
อาหารได้เหรอ
เชง
ต้องเป็นอากาศ
สิงมิง สิงมิง อากาศสิงมิง
สิ่งนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ห้า
อาหารอาหาร
สี่
อาหาร
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาแล้วครับ อากาศครับ
ทำไมถึงตอบอากาศครับ
อากาศเราจะทำให้เราเซ็งก็ได้
อ๋อคือความน่าจะเป็นที่อากาศจะทำให้เราเซ็งเนี่ยมีมากกว่าอาหาร
ใช่ครับ
อ๋อเลยตอบอากาศนะครับทีมฮอนกฮูกแหละครับถ้าทีมฮอนกฮูกตอบฮอนกฮูกจะตอบว่า
อาหาร
อาหารทำไมคิดว่าเป็นอาหารครับ
อาจจะเป็นอาหารของคนจีนก็ได้ครับ
บางที
อ๋อเป็นชื่ออาหารจีนหรือเปล่าคำว่าเซ็งอืมน่าคิดน่าคิดข้อนี้นะครับเซ็งเกี่ยวข้องกับอากาศคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดครับ
อ่าคำว่าเซ็งเนี่ยเกี่ยวข้องกับอาหารนะครับยังไงยังไงคำว่าเซ็งเนี่ยนะครับในความหมายที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยอาหารมันเซ็งเนี่ยก็คือว่ามันชืดมันจืดชืดหมดรสเพราะว่าทำไว้นานแล้วทิ้งไว้นานอาหารมันเซ็งก็คือจนมันชืดหมดแล้วไม่อร่อยเลยเป็นที่มาของคำว่าเซ็งนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้